เป็นน้องได้แท้จริงเหรอเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยอ้าว
อ่า
อ้า วไม่ได้รู้เรื่องไง เจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บเฮ้ยเล่นสองคนนะแบบ
เอ้ย
ง่วงนอนแล้วอะ กราบสวัสดีครับพวกเรา
Office2day วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ฟังนะรู้เปล่า
รักนะรู้เปล่ากับตอน
กูคนดูฟังไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอตอน หัวหน้าเรด
กติกามีอยู่ว่าทั้ง3คนจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับพี่เลสทั้งหมด5ข้อ ถ้าใครตอบผิด1ข้อจะโดน
ให้ไปตากผ้า
ดีพี่นาเพิ่งซัก ตายแห้งเลย
โดนไม้หนีบที่บริเวณแบบหัวตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปอ่ะเข้าใจ
เฮ้ยเล่นสองคนได้ไหมแบบ
เอ้ย
ง่วงนอนแล้วอะ
แต่ถ้าเกิดคนชนะจะได้รับเงินรางวัล
50 ล้านบาท
5,000 5,000
5,000 บา
โอ้
ท
บ้านพี่ต้อง สองคนเนี่ย
มาทุกคนไป เริ่มเลยเท่าไหร่ 5,000 บาทเก็บ อยากเล่นเก็บไว้มาหน่อยไว้
ถ้าเกิดใครเลือกตอบข้อ1ก็หันเลข1ตอบ2ก็หัน2 you know
Yes
Yes
โอเค พี่เลสชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาว
อ๋อยะ
ข้อ1ผมสั้นข้อ2ผมยาวเฮ้ยคิดก่อน 1 2 3
ฉีกเลย มันได้อยู่แล้วเนี้ยคำถามแรกมาชิวๆ
มั่นใจนะน้องเซนคุณรถคุณโด
มั่นใจ
ผมแน่นอนอยู่แล้วผมอยู่กับเขามาตั้งแต่แบบตั้งแต่
แต่รถนอนทุกคืนนะพี่
นอนเฉยๆไม่รู้เรื่องหรอก
เฉลยเลยไหม
เฉลยและผู้หญิงที่พี่เลสชอบก็คือผู้หญิงผม
ยาว
เดี๋ยวหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งผมสั้น
หนึ่งผมสั้น
อ้าวเพื่อนตอบผมยาว
ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
อ้าว
ผู้หญิงที่พี่เลสชอบก็คือผู้หญิงผมยาว
ผมยาว
พี่จะตอบผมยาวแต่แบบ ทำไมกูฟังเนี่ยง่วงมากนะมึง
โอ้ยขนนวด
อุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ย
ข้อ2คำถามมีอยู่ว่าคุณชิตยาชอบพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกข้อ1พระอาทิตย์ขึ้นข้อ2พระอาทิตย์ตกอ่ะคิดก่อนนะคิดก่อนตอบ
อะไรนะหนึ่งอะไรนะ
ขึ้น
โอเค
เอานะหนึ่งน้อง
ฮะ
เรื่องน้อง
อะไรนะ
หนึ่งน้องสองสาม
หนึ่งนองสองซ้ำอะไรอ่ะ
ก็หนึ่งน้องสองสามอ่ะก็เหมือน1 2 3
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ผมยาวอันเท่าไหร่
ไม่ใช่พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกให้ทวนไหมหรือว่าจะตอบเลยหรือว่ามัน
ตอบเลย
อ่ะพร้อมแล้ว ยกค่ะ
เฮ้ยอ้าว ไม่ได้รู้เรื่องไง
อ้าว
อ่ะเฉลยเลยละกันพี่เลสอ่ะเขาอ่ะชอบดูพระอาทิตย์ตกดิน
มันไปชอบตอนไหนอะ
เป็นน้องในแท้จริงเหรอเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย
อืม มีอะไรอ่ะ
ผมไหม
เออผมมันหยิบได้ที่ไหน
ก็อยู่ให้อยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
อ่ะงั้นต่อจากนี้ห้ามหนีบขนแล้วกัน
คำถามที่3ถามว่าพี่เลสชอบกอดหรือชอบโดนกอด1พี่เลสชอบกอด2พี่เลสถูกกอดอ่ะเลือกอะไร
อะไรเนี่ย
หมดเวลาพร้อมนะนับแล้วยกพร้อมกันนะ1 2 3
เฮ้ย
ไม่ตอบเหมือนกันหมดเลยเหรอแม่เอาอันนี้ก็ได้
อะไรนะ
และคำตอบก็คือพี่เลสชอบกอด
โอ้ย
เร็ว
วันนี้ถูกมาสามข้อรวดเนี่ย
ยาก
พี่จริงเราแบ่งกันเลยก็ได้นะให้มันจบๆกันไปเราไม่ต้องเล่นกันเหนื่อยชิบหายเลยเนี่ย
อืม
พยายามพร้อมยังสำหรับข้อ 4ถามว่าพี่เลสชอบ
จะไปครับ
ดูหนังหรือฟังเพลง
โอ้ย
ข้อ1ดูหนังข้อ2ฟังเพลง
ตอบงี้ได้ปะ
ตอบมีได้แต่ไม่ได้คะแนนนะ
อ่ะพร้อมยัง
เอาเลย
นับนะยกความกันนะ1 2 3
อ่ะงั้นชิบหายข้อนี้ซินถูกแม่งได้ดังเลยเนี่ย
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวข้อนี้เป็นข้อวัดเดี๋ยวให้คลิปทบทวนกันอีกที
ไม่เอาต้องได้5ข้อเท่านั้นถึงจะได้ตังค์เป็นไงเป็นไงเป็นไงขี้โกงเป็นไงเป็นไง
หมายถึงว่าอันนี้คือเป็นคำตอบ สุดท้ายใช่ไหมถ้าน้องตอบถูกคือน้องได้รับเลยนะคนอื่นคือหมดสิทธิ์เลยนะ
เออว่า
เอาใหม่หมดเลยดีกว่าเอาถ่ายใหม่เลย
เอา
ไอซินขี้โกง
และคำตอบก็คือ
ไม่โกงไม่โกง
<laughs> พี่เลชอบดูหนัง
อ่ะผู้ชนะของวันนี้ก็คือ
น้องซี
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัวเอง
เสียงดูแบบเหนื่อยๆนะ
ตัวเองโอนตังค์ให้เขาหน่อยดี5,000
เฮ้ยให้ซิน
สรุปให้ใคร
ให้เขา
ไอ้หนู
โอนจริงเหรออันนี้เอาจริงเหรอ
ดูเสียงไปเลยขับไปแห้ง
เออไม่บอกกูเลยให้กูโอนตังค์อย่างเดียวเลยจริงปะเนี่ย
จริงปุ๊นี่
จริงไม่จริงไม่รู้ส่งแล้วส่งก่อน
ใช่เหรอของจริงเหรอ
ได้ยัง
นี่
อะไรอ่ะ
อ๋อย
ไอ้เหี้ย โอนมาแล้วรอบหน้า10,000ไอ้พี่เลสรอบหน้า10,000นะ
ได้เดี๋ยวหักจากเงินเดือนให้
ฮะอะไรนะ กลับมาต้นไม้หน้าบ้านหายเลยอ่ะพี่เลสปิดคลิปดิ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆแล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดไลค์กดไซค์กด